ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ จะค่อยๆเดินขึ้นไปตามนี้เลย ตอนนี้อากาศเย็นสบายค่ะ ขึ้นช่วงเช้าๆแบบนี้ ไม่ร้อน แล้วก็ น่าจะเดินไปได้เรื่อยๆ ไปกันค่ะ นี่คือ หัวเต่า ค่ะ เหมือนมากจริงๆค่ะ สู้ค่ะ ต้องใช้สมาธิในการเดิน ตอนนี้อยู่จุด บี ค่ะ เอาป้ายอยู่ตรงนู้นละ เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ ยังไหว เบาๆ เหมือนไปฟิตเนส คณะข้างหน้าเขาทยอยเดินขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเรารอเขาเดินขึ้นไปถึงจุดที่พ้นบันไดแล้วเดี๋ยวเราจะเดินตาม เส้นทางจะมีทั้งแบบที่เป็นบันไดกับแบบที่ไม่เป็นบันได ถ้าแบบที่เป็นบันไดก็ เราก็ค่อยๆเดินอย่างมีสตินะคะ เทคนิคคือ พุทโธไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวถึงเอง อันนี้อยู่ที่จุด ซี สบายมากค่ะ อากาศดีค่ะ
ลมแรงเลยครับ
<laughs> ลมแรง ดีมาก จะให้ดูวิว ว่าสวยมาก อันนี้เราขึ้นมายังไม่ถึงครึ่งทาง แต่ว่าเห็นวิวแล้ว เขียวสุดลูกหูลูกตา อากาศดีค่ะ ลมเย็น ถ้า สมัยก่อนที่ ครูบาอาจารย์มา เอ่อ ที่ภูลังกาเนี่ย ท่านก็เดินมาแบบยังไม่มีทางไม่มีบันไดอะไรอย่างนี้เลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ แต่คราวนี้บังเอิญว่าก่อนหน้านั้นมันจะมีทางขึ้นทางวัดถ้ำชัยมงคลมีบันไดเหมือนกัน
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้บันไดทรุดโทรมแล้วก็เลยเลิกใช้
ค่ะ อืม แต่จะขึ้นทางนี้
ทราบข่าวมาว่าหิน หล่นเข้ามาทับตรงทางบันได
อ๋อ เหมือนห้าม
ที่เดิม
ห้ามเดินทางนั้นแหละ
ครับ ก็เลยกับยุบก็คงจะมาใช้ที่
ค่ะ
ของพระอาจารย์เป้สร้างมาด้วยความจิตศรัทธา ของนักท่องเที่ยวและจิตอาสานะครับ
ไปค่ะ
นะครับข้างบนจริงๆครับจริงๆ
จริงคิดถึงอยากมาตลอด พอขึ้นมาเลยจุด C นะคะ ลมดีมาก
เห็นไหมครับลม
ขอให้ดูต้นลมนะคะ ลมแรง เย็นสบาย <laughs> เราเป็นกองร้อยพิเศษ การเดินป่าเนี่ย เป็นสิ่งที่เราฝึกมาตั้งแต่อยู่ป หก แล้ว สมัยป หก เนี่ย อาจารย์องค์อาจพาไปเดินป่าที่เขาใหญ่ อยู่ที่สาธิตจุฬาค่ะ ครั้งแรกแล้วครั้งเดียวครั้งนั้นแหละ แล้วก็ไม่เคยป่าอีกเลย ไป เรา ไป กองร้อยพิเศษตามมาค่ะ เราเดินแบบนี้เราได้สัมผัสธรรมชาติใกล้ชิด เราเป็นคนเมือง เราไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้หรอก เดี๋ยวเราจะผ่านซุ้มอุโมงค์กอไผ่ อันนี้เป็นธรรมชาติใช่ไหมน้องเข็ม ไม่ได้มี อันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้ดัดนะ เขาเป็นอุโมงค์ธรรมชาติเลย อย่าเหยียบรังน้องมด อันนี้เขาทำเป็นทางเดินเลยเนาะ เชื่อมนะ เป็นสะพานอะได้ใส่เลยค่ะ อันนี้ถนัดสุดแล้วค่ะ ไปค่ะ
ได้ไหมครับ
ขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราเลยจุด F มานิดเดียว เราก็จะมาถึงจุดที่เป็นหินน้อยหนา อันนี้ถ้าเราดู เดี๋ยวกล้องซูมดูว่ามันจะเป็นเหมือนเปลือกน้อยหนาน้อยหนาเนื้อหรือน้อยหนาหนังก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่าเหมือนมากๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นธรรมชาติ ไม่ได้ มันไม่ได้เป็นแบบคนแกะนะ เพราะว่าแต่ละอันมันไม่ ไม่ ไม่เท่ากันอะเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้ มันไม่ได้เป็นร่องรอยการแกะนะ บางคนเขาก็บอกว่า เอ๊ะที่เนี่ย คนมาแกะหรือเปล่า ไป เราไปต่อกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงจุด G น้องขิมยังไหวอยู่ เดี๋ยวเรามาถึงจุดนี้มีเห็ด เห็ดออรินจิค่ะ ไปค่ะ พี่ชายจะพาขึ้นทางเก่าค่ะทางง่ายๆทางง่ายเราไม่ไปเราไปทางยาก
นะครับทางนี้ เห็นไหมครับ
นี่ทางเก่า สมัยก่อนยังไม่มีบันไดที่แบบสวยๆดีๆแบบนี้
เราจะเข้าช่องแคบ
ใช่
ตรงช่องแคบ
นี่ถ้าไม่อยากได้รูปสวยนี่
ครับ
ไม่ปีนขนาดนี้นะเนี่ย
ช้าครับ
ไปค่ะ ขิมรับพ่อ พ่อไหวไหม ขิมเข้าได้ พี่ก็เข้าได้
ได้ครับ
อ้วนอีกนิดนึงเข้าไม่ได้แล้วค่ะ สะเก็ดข่าวไม่ต้องออกนะคะ จุดนี้ เรามาถึงจุดที่ใกล้จะถึงข้างบนสุดแล้วนะคะ จะมองไปนี่จะเห็นวิวสวยมาก มันเป็นเหมือนแบบ อะไรอะหน้าหน้าผาที่โอบล้อมเราอยู่ด้วยต้นไม้แล้วก็โขดหิน ก็เดินขึ้นมาไม่ได้ลำบากมากค่ะ เหมือนการออกกำลังกาย ก็แค่ผ่านช่องแคบมานิดหน่อยนะคะ มีจุดแวะพักหลายที่ แล้วก็มีลมเย็นๆมาตลอดอย่างต่อเนื่องค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและบุญบารมีที่เราสั่งสมมาจริงๆ ไปค่ะ ระหว่างทางที่เดินขึ้นมาก็เห็นธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ แล้วก็ได้เห็นหินที่แต่ละจุดก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ทั้งจุดที่เป็นเต่าเป็นเห็ดเป็นน้อยหน่า แล้วก็เป็นช่องแคบนะคะ ช่องเขาที่เป็นมหัศจรรย์ธรรมชาติมากๆเลย เรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องที่เรา มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นและมนุษย์สร้างขึ้นไม่ได้แต่มนุษย์ทำลายได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันรักษาธรรมชาติให้คงอยู่เวลาที่เรามาเที่ยวแบบเนี้ยอย่างน้อยๆ ขยะเราไม่ทิ้งไว้เราเอาอะไรขึ้นมาเรานำกลับลงไปลงไปด้วย แล้วก็ พวก เวลาจับเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ทำลายธรรมชาติไม่เด็ดต้นไม้ไม่หักกิ่งไม้ ทางขึ้นวันนี้ถือว่าไม่ลำบากจนเกินไป ดังนั้นเนี่ยเวลาเราขึ้นเราก็ช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ เราไม่จำเป็นต้องหักกิ่งไม้มาทำทางกันหลงนะคะ เพราะว่ามีทางไว้แล้ว ไม่ต้องโรยขนมปังตามทาง เพราะว่าเราขึ้นลงทางเดียวกลับทางเดิมไม่หลงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปต่ออีกนิดเดียวเนี่ยขึ้นไปอีกนิดเดียวก็ถึงยอดแล้ว เมื่อกี้ที่แอบฟังไกด์ของอีกคณะหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าช่องแคบตรงนี้เป็นจุดที่รับพลังค่ะ เราจะรับพลังนะคะ ด้วยการนำฝ่ามือนี้แปะไปที่หินตรงนี้ค่ะ ไกด์กลุ่มเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เอาฝ่ามือแปะไปรับพลังใครที่ขัดสนก็จะรับพลังช่วยให้ ไม่ขัดสนค่ะ ตอนนี้เหลืออีกสี่ร้อยเมตรค่ะ รู้ได้ยังไง เพราะว่ามีป้ายบอกตลอดทางเลยค่ะ ไปค่ะ เราใช้เวลาเดินมาเรื่อยๆ แป๊บเดียว สำหรับ น้องๆที่ไม่เคยเห็นทางน้ำนะคะ ที่ไหลมาจาก ต้นน้ำก็จะค่อยๆไหลซึมเนี่ยตามทางลัดเลาะมาเรื่อยๆ เป็นตามทางธรรมชาติก็ไหลเนี่ย เดี๋ยวกล้อง ให้ดูว่าเขาจะค่อยๆไหลเป็นสายน้ำนิดๆหน่อยๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะไหลลงไป อันนี้แหละเป็นต้นน้ำของแม่น้ำก็ไหลลงสู่เส้นทางน้ำธรรมชาติต่อไปน้ำใสเย็นมากค่ะ เป็นจุดแรกนะคะ ที่ หลายๆคนมาที่นี่แล้วก็อยากจะมาดูกัน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เราจะไม่ใช้เสียงดังค่ะ เบาๆ ตอนนี้อยู่ที่เกือบจะถึงยอดภูลังกาแล้วค่ะ เอาวิวทิวทัศน์และอากาศดีๆมาฝากพี่น้องทุกๆท่านนะคะ อากาศดีมาก ลมเย็นมาก แล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะธรรมชาติของประเทศไทยนะคะ ณ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวจากหลากหลายพื้นที่ค่ะในประเทศไทยนะคะ มาเที่ยวที่นี่กันเยอะ ถ้าหลังจากนี้ค่ะ เมื่อเราเปิดเมืองแล้วเปิดการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยวที่นี่เพิ่มมากขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ ที่เราได้เห็นชัดเจนเลยจากการขึ้นมาภูลังกาในครั้งนี้ค่ะ การท่องเที่ยวจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในชุมชนในท้องถิ่นนะคะ ช่วยทำให้มีเงินหมุนเวียน แล้วก็สร้างอาชีพให้กับพี่น้องในพื้นที่รอบๆแหล่งท่องเที่ยวนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ามีพระพุทธรูปอยู่ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นทางที่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มา นั่งปฏิบัติภาวนาอยู่นะคะ นี่ก็จะเห็นว่า มีเป็นแคร่แล้วก็มีร่องรอยของกองไฟอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปกราบพระพุทธรูปองค์สีขาวด้านในนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นเหมือนจุดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาปฏิบัติภาวนาอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนหน้าผานะคะที่ เป็นชะง่อนหินออกมาด้านหลังมีพระพุทธรูปค่ะ แล้วก็เป็นที่ปฏิบัติภาวนาของพ่อแม่ครูอาจารย์ค่ะ ก็ เป็นอีกสถานที่ที่สัปปายะสงบร่มรื่นค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ ระหว่างทางก็มีต้นไม้ใบหญ้าที่แปลกตาที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ก็เป็นธรรมชาติที่มีในเมืองไทยค่ะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาถึงอยากมาเที่ยวเมืองไทย แล้วทำไมเราถึงต้องเปิดประเทศเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพื่อที่จะให้เขาได้เห็นธรรมชาติที่งดงาม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ค่ะ และที่สำคัญการมาเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็มีมาตรการที่รองรับ ไม่ทำลายธรรมชาติ แล้วก็ความปลอดภัยในเรื่องของโควิดนะคะ ทั้งเรื่องมาตรการการฉีดวัคซีนต้องมีผลการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาท่องเที่ยว แล้วก็การจองคิวล่วงหน้าเพื่อที่จะจำกัดจำนวนของนักท่องเที่ยวที่จะ มายังสถานที่ธรรมชาติงดงามแบบนี้สำหรับเรื่องของ การเสริมสร้างความมั่นใจ แล้วก็มาตรการอีกอย่างหนึ่งคือการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนที่จะเข้ามาในประเทศไทยด้วยค่ะ ก็จะเสริมสร้างความมั่นใจไม่ใช่แค่เฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ แต่เป็นพี่น้องชาวไทยทุกคนค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอคิวที่จะเข้าไปที่ถ้ำนาคาค่ะ ก็เขาก็กำหนดจำนวนของคนที่จะเข้าไปชมค่ะ สำหรับข้อปฏิบัติก่อนเข้าถ้ำค่ะ ทุกคนที่มานะคะ ก็จะเห็นว่ามีข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งข้อตกลงนี้เป็นมาตรฐานของการเยี่ยมชมถ้ำ ข้อตกลงนี้จัดทำโดยคณะกรรมการบริหารจัดการถ้ำแห่งชาติ ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็กรมทรัพยากรธรณีค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการไม่สัมผัสแตะต้องสิ่งของภายในถ้ำนะคะ เพราะว่าจะเป็นการทำลายธรรมชาติ แล้วก็ไม่นำขยะสิ่งของเข้าไปทิ้งไว้ภายในถ้ำ ไม่สูบบุหรี่ อันนี้ก็เป็นมาตรมาตรการทั่วไปที่อยากจะ ให้นักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ ปฏิบัติตามร่วมกันเพื่อที่จะรักษาแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบนี้ค่ะ ทางลงถ้ำค่ะ เป็นทางที่ค่อนข้างแคบ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการจำกัดจำนวนคนของคนที่จะเข้าไปในถ้ำค่ะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นไปตามมาตรการด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าถ้ำนะคะ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาชมค่ะ เป็น ส่วนที่เหมือนลำตัวของพญานาคนะคะ ขดอยู่รอบรอบรอบเอ่อภูลังกาตรงนี้ค่ะ ก็สวยงามมาก เดี๋ยวให้ชมความสวยงามค่ะ อืมจริง ตรงที่อ้นกำลังเดินอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าหน้าฝนนะคะ พี่ชายบอกว่าจะเป็นทางน้ำไหลลงมาเลย ก็เป็นเส้นทางน้ำตามธรรมชาติค่ะ ไหลลงไปสู่ ห้วยหนองคลองบึงด้านล่าง เดี๋ยวเรากำลังจะไปกราบหลวงปู่สิมค่ะ ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวค่ะ ก็ ทางไปเจดีย์เดี๋ยวเราจะไปกราบหลวงปู่สิมหลวงปู่วังค่ะ ตรงที่อ้นนั่งอยู่นี้นะคะ มีความเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่อยู่บนยอดของภูลังกานี้นะคะ สะพานไม้เก่า ถ้าอยู่ที่จอมทองนี่เราต้องทำเรื่องไปที่สำนักงานเขตเหรอคะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนยอดภูลังกาที่เจดีย์หลวงปู่เสาค่ะ ข้างหน้าอ้นตรงนี้คือบึงโขงหลง แล้วก็เป็นส่วนของอำเภอบึงโขงหลง ด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่าเขียวหมดเลย เห็นเป็นที่ราบๆนี่คือเขาทำนาเป็นนาข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นตุ่มๆๆๆๆๆนี่คือสวนยาง ใครจะเชื่อว่าภาคอีสานดินแดนที่เคยขึ้นชื่อว่าแห้งแล้งที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เขียวขจีขนาดนี้แล้วก็มีสามารถปลูกยางพาราได้เป็นรายได้ให้เกษตรกรได้ทั้งปีค่ะ เมื่อกี้คุยกับพี่ที่เขาเป็นเกษตรกรแล้วก็รับรายได้เสริมมาเป็นไกด์ที่พานักท่องเที่ยวขึ้นมาบนภูลังกานี้ค่ะ นาเนี่ยจะปลูกได้ปีละหนึ่งครั้งค่ะสำหรับในช่วงหน้าแล้งไม่มีน้ำเพียงพอที่จะทำนา ก็ยังมีรายได้เสริมจากการขายยางพารา เพราะฉะนั้นยางพาราเนี่ยก็จะเป็นรายได้หลักที่จุนเจือครอบครัวสามารถสร้างรายได้ให้ตลอดทั้งปีนอกเหนือจากรายได้เสริมอื่นๆ เช่นเรื่องของการท่องเที่ยวการเอ่อมาเป็นไกด์หรือว่าการขายของให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ณวันนี้ดินแดนของความแห้งแล้งของภาคอีสานไม่แห้งแล้งอีกต่อไปค่ะ มีความช่วยเหลือมีนโยบายดีๆจากทางภาครัฐเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวการเกษตรแล้วก็เรื่องของน้ำค่ะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าอีสานเขียว เขียวจริงๆ เขียวชอุ่ม เขียวขจี เขียวสดชื่นค่ะ Energy Bar ค่ะ เราได้เดินทางขึ้นมาจนถึงยอดเขาภูลังกา จุดที่สูงที่สุด จุดนี้เราเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มาสักการะเจดีย์หลวงปู่วัง ที่เป็น เอ่อ บูรพาจารย์ที่เคารพของชาวบ้านบริเวณนี้ค่ะ บรรยากาศดีวิวดีอากาศดี เดี๋ยวเราทานเสร็จเราก็เก็บขยะเอาลงไปทิ้งข้างล่าง ไป สบายมาก มาถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นถ้ำปู่วังนะคะ ถ้ำหลวงปู่วัง แล้วก็หัวนาคาหัวที่หนึ่งค่ะ
นะครับห้องน้ำตรงนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียกวันที่เป็นบาปเดี๋ยวโอนตังค์ให้สักห้าร้อยก่อนลงไปข้างล่าง
พี่ว่าพี่น้องเท้าต้องไปทางเดียวกัน จบทริปแล้วค่ะ เราลงมาสู่ชั้นล่างสุด ที่ปากทางเข้าถ้ำนาคาเรียบร้อย อันนี้คือทางขึ้นภูลังกาที่ตอนเราขึ้นไปนะคะ ก็ใช้เวลาไม่มากไม่น้อย เราแวะกันตลอดทางเพื่อที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทางเดินไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไป อย่าลืมนะคะ ท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ เราช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยว เศรษฐกิจท้องถิ่น ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทย ไปเที่ยวเมืองไทยด้วยกัน เราเที่ยวด้วยกันค่ะ